สวัสดีค่ะ พบกับเซลส์แก๊บกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้แก๊บจะมานำเสนอแคมเปญดีๆ หากพร้อมแล้วมารับชมพร้อมกันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่กำลังมองหา Pajero Sport รุ่นใหม่ล่าสุด เปิดตัวแล้ว Pajero Sport Ralliart ซึ่งตกแต่งพิเศษ จะมีออปชั่นอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง มารับชมกันไปเลยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.4 m i v e c Clean Diesel VG Turbo Intercooler 181 แรงม้า มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 8 สปีด ด้านหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำ เสริมอารมณ์สปอร์ต พร้อมชุดแต่งชายกันชนหน้า พร้อมกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง มาพร้อมกับโลโก้ ralliart และพิเศษ กล้องมองภาพรอบคันเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วสีดำเงา มาพร้อมซุ้มล้อสีดำเงา และแผ่นกันโคลนสีแดง ช่วยให้รถของเราดูแตกต่าง ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS BA และ EBD ช่วยให้เบรกได้อย่างปลอดภัย โดดเด่นกว่าด้วยหลังคาสีดำ และราวหลังคาสีดำ มาพร้อมสติกเกอร์ ralliart สีแดงดำ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า และเซ็นเซอร์ด้านหลัง 4 จุด เหนือกว่าด้วยชุดแต่งกันชนท้าย พร้อมโลโก้ ralliart เสาอากาศแบบครีบฉลามสีดำ พร้อมสปอยเลอร์สีดำ ช่วยให้สวย โดดเด่น และลงตัว ภายในสวยสปอร์ต ด้วยเบาะหนังสีดำทั้ง 7 ที่นั่ง จอแสดงผลขนาดใหญ่ มาพร้อมระบบ Push Start และ Smart Entry มีช่องจ่ายไฟ 220 โวลต์ มาพร้อมพรม ralliart เพื่อความโดดเด่น สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถครอบครัว 7 ที่นั่ง Pajero Sport เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด ในราคาเพียง1.3 ล้านต้นๆ มาพร้อมเกียร์ออโต้ 8 สปีด และระบบ Wireless Charger เพียงแค่วางสมาร์ทโฟนลงไป ก็ชาร์จได้โดยอัตโนมัติ เครื่องเสียงระบบสัมผัส ขนาด 8 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ HDMI และ USB ฝากคลิปดีๆทั้งหมด 5 คลิป เช่น Xpander Titan แตะที่ลิงก์ข้างบน แล้วเลือกคลิปที่ถูกใจได้เลยนะคะ หากสนใจรุ่นนี้ อย่าลืมโทรหาเซลส์แก๊บ 095-1694193 ไอดีไลน์ kab.bas อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แก๊ปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ